หลังจากที่ออกแบบไว้ต่อไปเราก็มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะนำถังมาวัดกับขนาดของพัดลมที่เราเตรียมไว้ โดยที่เราจะวัดจากท้ายของถังเพื่อที่จะนำพัดลมไปใส่นะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำถังไปตัดท้ายออก หลังจากที่เราตัดท้ายเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าท้ายที่เราตัดนั้นจะมีรอยที่ไม่เรียบ จากนั้นเราก็นำคัตเตอร์หรือใบมีดมาตกแต่งให้เรียบค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งให้เรียบแล้ว จากนั้นเราก็นำพัดลมนะคะ มาตั้งข้างบนเพื่อจะดูว่าขนาดที่เราตัดนั้นเข้ากับพัดลมได้หรือไม่ หากดูแล้วขนาดถังและพัดลมเท่ากัน จากนั้นเราก็นำเทปมาติด ค่ะ หลังจากที่เรานำพัดลมนะคะ ไปติดกับตัวถังแล้ว จากนั้นนะคะเราจะนำปากกาและไม้บรรทัด มาวัดทาบที่ข้างกล่องสองข้าง เพื่อที่เราจะทำร่องดูดอากาศให้เข้าไปในพัดลมนะคะ โดยที่ขนาดนั้นเท่ากับฟองน้ำที่เราเตรียมไว้ ค่ะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตัดออกให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำท้ายของถังที่เราตัดไว้ มาทำเป็นตัวกลางชั้นที่สอง โดยที่เราจะนำไปใส่ไว้ในถัง หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปติดกับตัวถัง จากนั้นนำฟองน้ำที่เราเตรียมไว้ไปปิดช่องอากาศที่เราตัดไว้ทั้งสองด้าน หลังจากที่เราติดฟองน้ำเข้ากับตัวถังแล้ว จากนั้นเราก็มาตกแต่งข้างนอก เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วเราก็ได้ชิ้นงานที่อยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ทดลองโดยการใช้แป้งฝุ่น จะเห็นได้ว่าเครื่องสามารถดูดแป้งฝุ่นได้ ดังนั้นสิ่งนี้สะท้อนได้ว่าเครื่องประดิษฐ์ของเราสามารถใช้งานได้จริง โดยสามารถดักจับฝุ่นที่มีขนาดเล็กและเบาได้ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ